โอเคครับ มาต่อกันในส่วนที่ 2 นะครับ นั่นก็คือ อัตราเร็วของโมเลกุลแก๊สครับ ปกติแล้วเนี่ยโมเลกุลแก๊สแต่ละโมเลกุลจะเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับ เนื่องจากอัตราเร็วของโมเลกุลแก๊สเนี่ยแต่ละโมเลกุลจะมีค่าไม่เท่ากันนักเรียน ดังนั้นหากจะกล่าวถึงอัตราเร็วของโมเลกุลแก๊ส ซึ่งต้องทำการหาค่าเฉลี่ยของอัตราเร็วมาใช้ อัตราเร็วเฉลี่ยของโมเลกุลแก๊สจะเรียกชื่อพิเศษเป็นอัตราเร็วที่ 2 ของกำลังสองเฉลี่ย VRMS นะครับ อันนี้สูตรเยอะมากนักเรียน สูตรเยอะมากคุณครูก็มีความกังวลใจนะครับ โอ้โห ไม่ต้องจำนะ เดี๋ยวจะมีให้ในข้อสอบนะครับ จะมีให้ถ้ามีการสอบนะครับ ทีนี้ทำยังไงนักเรียนสำหรับคนที่ควรจะโฟกัสพิเศษนะครับ ก็คือจะเป็นคนที่จะเรียนต่อวิศวะนะครับ พวกสายโรงพยาบาลต่างๆ ก็ควรจะโฟกัสเป็นพิเศษนะครับ ส่วนคนอื่นๆก็ไม่เป็นไรครับ เรามาใช้ทักษะ skill การคำนวณดีกว่า ฝึกคำนวณครับ ฝึกสมองครับ เพิ่มรอยหยักนะครับ ข้อ 48 เลย สมมุติว่าสามารถทดลองนะครับเดี๋ยวใส่ปากกาก่อนเอาใหญ่ๆสิอุ้ยใหญ่เกิน โอเค สมมุติว่าสามารถทดลองวัดค่าอัตราเร็วของโมเลกุลแต่ละตัวได้ทั้งหมด 5 โมเลกุลนักเรียน 5 นะครับ เราได้ n นะครับ 5 ตัวนะ 5 ตัวนะครับปึ๊บโอ้ยก็จะซื้อ iPad อยู่นะครับ แต่ว่ารอก่อนนะ ลองเงิน YouTube ออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ อัตราเร็วโมเลกุลเป็น 3 3 4 4 แล้วก็ 5 นะครับ สังเกตว่าเราดูนะครับนักเรียน เราดูเลยนะครับ นี่แบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับนักเรียน อย่างนี้เลย คุณครูแบ่งอะไรของคุณครูเนี่ย ดูนะครับ 3 3 นะครับนักเรียน 3 3 เนี่ยมันซ้ำกันนักเรียนก็คือ 3 นะครับ 3 3 มีกี่ตัว มี 2 ก็ใส่เลข 2 ไปครับจำนวนของมันนะครับ แสดงว่าอันนี้เป็นเลขอะไรครับนักเรียน เลข 4 ครับ เลข 4 มีกี่ตัวครับ มี 2 ครับ ก็ใส่ 2 ไปครับ 5 มีกี่ตัวครับ มี1เอ้ย5นี่ 5 นะครับ มี 1 ตัวก็ใส่ 1 ครับ โอเค เราก็สามารถคำนวณได้นะครับ v นะครับเอาเราหาอันให้เสร็จก่อนนักเรียนนะครับ วิธีการก็คือนะครับ อันนี้ก็เป็นกำลังสองใช่ไหมครับ จงหารากที่ 2 ของกำลังเฉลี่ยของอัตราเร็วนะครับ ก็จะกลายเป็น 3กำลังสองก็คือ 9 9คูณ2เป็น 18 นะครับ อันนี้ 18 นะครับ งงไหมครับ เดี๋ยวครูเขียนสูตรให้เอา n คูณกับเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่องแรกอ่ะเขาเรียกว่าอะไร m1 หรือเปล่าครับ โมเลกุลอ่ะ ตัว เดี๋ยวนะ เป็น v นะครับเรียน v 1กำลังสองนะครับ บวก n อันที่สองนะครับเรียน n อันที่สอง v 2กำลังสองครับนักเรียนเนี่ยอันนี้คือสูตรมันนะครับ n อันที่สามนะครับก็จะกลายเป็น v 3เอ้ย v 3กำลังสองนะครับถูกแล้ว นะครับ เราหารด้วยจำนวนทั้งหมดนะครับนักเรียนก็คือหารด้วย5นะครับ อะไรอย่างเนี้ยนะครับ รูทใหญ่สิครับ โอเค ก็จะกลายเป็น n เนี่ย n นี่คือเลขอะไรครับก็คือเลข2ใช่ไหมครับเนี่ยถ้าเราจะทำต่อนะเป็น2นะครับ v ก็คือความเร็ว ก็คืออันแรกก็คือ3ใช่ไหมครับ3กำลัง2เป็น9ใช่ไหมครับ2คูณ9เป็นเท่าไหร่ครับนักเรียนก็คือ18นั่นเองนะครับเห็นไหม อันนี้เป็นเท่าไหร่ครับช่องนี้16คูณ2เป็นเท่าไหร่ครับ4กำลัง2ก็คือ16นะครับเป็นเท่าไหร่ครับ32นะครับ อันนี้แหละครับ5กำลัง2เป็น25 25คูณ1เป็น25ครับ นี่นะครับแล้วก็จะมาบวกกันเลยนะครับ บวก32บวก25นะครับ ปึ๊บ โอเค หารด้วย5นะครับ ก็จะกลายเป็น square root นะครับชึบชึบ18บวก2เป็นเท่าไหร่ครับเป็น50 50บวก25เป็น75ครับ บวกเร็วมากครูภูมิ75หารด้วยอะไรครับ75หาร5นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ15ครับ อะไรคูณกัน2ครั้งได้15ครับนักเรียน คำตอบละเอียดมากครับต้องหาแบบละเอียดนะ ถ้าเป็นอะไรครับถ้าเป็น4 4คือ16ใช่ไหมครับ4 4เป็น16แสดงว่า4ผิดนะครับเนี่ย อันนี้ผิดนะครับหลักการเดาของเราอะนะครับ อันนี้ผิดนะครับถ้าเราเอา 3.5 ล่ะนะครับ 3.35 สิเอาลองสิ เอา5 5 25ใส่5ทด2นะครับ5 35เป็น17นะครับ คูณ3 5 15ใส่5ทด1ครับ3 3เป็น9เป็น10ครับ5 7บวก5 7บวก5เป็น 12 ทด 1 นะครับ 1 1 มันเป็น 11 กว่าๆนะเรียนมันไม่ถึง10มันไม่ถึง 15 นะครับคอนกีตอบ 3.9 นะครับ ตอบ 3.9 นะครับ ขอไข่นะครับไง เป็นไงบ้างครับ ยากไหมครับ ยากเนอะ มันก็ไม่ยากนะ เพียงแต่ว่ามันใช้ทักษะคณิตศาสตร์เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นอย่าใช้เครื่องคิดเลขนะครับ คุณครูก็ไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขนะ คิดสดๆให้ดูเลยนะครับ โอเคนะครับ ข้อแรก เดี๋ยวเอาอีกข้อนึง